Toyota Yaris ativ 1.2 entry เกียร์ออโต้ปี 2022 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถอีโคคาร์ 4 ประตูสภาพไปสวยมือแรกสภาพป้ายแดง ไมล์แท้วิ่งอยู่ที่ 70,000 กิโลเท่านั้นค่ะ แม็กลายสวยติดฟิล์มดำเรียบร้อยแล้วค่ะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยค่ะ ส่งเดือนละ 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้สุดๆ เท่ smart มากๆเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง standard AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบค่ะ ได้แม็กลายสวยนะคะ เข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ กว้างค่ะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ